โอเคนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องผมนะครับช่อง BJM ช่องแห่งการรวมพล ก็กลับมาอยู่กันในเกม Garena Free Fire .com และ ก็กลับมาอยู่กันกับช่อง BJM เหมือนเดิม วันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมเข้ามาถึง 1 กิจกรรม 2 กิจกรรมที่ผมไม่ได้อัปเดตล่าสุด 3 ด้วยซ้ำอันนี้มีแล้วเนี่ยอันนี้มีแล้ว2กิจกรรมที่ผมยังไม่ได้ลงคลิปนะครับผมที่แล้วมันมานะครับ ก็คลิปในวันนี้เนื่องจากเราก็จะมาเอาตัวนี้กันนะครับผมอย่างที่ผมเคยได้บอกกันเอาไว้นะครับผมตัวนี้เลยนะผมที่ผมจะมาเอาก็สองกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะอยู่กันไปอีก 9 วันส่วนตัวนี้จะอยู่ไปอีก 9 วันเหมือนกันครับผมมาก็ที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นตัวนี้ครับผมเป็นท่ากระดานนะผมสามารถกดเพื่อนกับเพื่อนได้นะครับผมแล้วก็มีตัวไอวอลนะครับมีอันนี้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 ครับผม แล้วก็ นี่ครับผมเมื่อเดิมเริ่มที่7เพชรจบที่7777นะครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นท่าทางจบนะครับผมตัวสุดท้ายนะครับ ของปืนพาราเฟลนะครับ ซึ่งอันนี้สามารถใส่ได้กับพื้นปืนนะครับเขาแยกออกมาก็คือดีมากๆเลยมาพูดพร่ำนำเพเดี๋ยวเราไปเติมกันเลยดีกว่าว่าจะได้กี่เพชร โอเคนะครับผมก็เติมมาไปที่ร้อยมีทั้งหมด 4,578 เพชรนะครับผมถือว่ามีค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมมันเอาอีกแล้วคือรวมกันนี่กูบุย2-3 หมื่นเพชรแล้วนะเนี่ยก็เอาเป็นว่านะครับผมที่เราเติมเนี่ย 4,000 เพชรนี่นะตอนครั้งนี้จะต้องไม่หมดไปอย่างสิ้นเปลืองแน่นอน อย่างแรกครับผมรับไปเลย7เพชร87เพชร7277เพชร577เพชร และ977เพชรนะครับผมทำไมไม่ปีเป็น777ไปเลยมันจะได้เลขสวยๆครับผม77 37 27อะไรก็ว่าไปเลขมันไม่สวย อ๋อมาแล้วเหรอโทเค็นเก็บแลกปืนถาวรว่าไม่น่าถาวรหรอก ใครจะให้ถาวร ถ้าให้ก็คือเวอร์ละไม่ใช่ละคือไม่ใช่ละแปลว่าเกมกำลังจะปิดแล้วทุกคน ก็ถ้าเกิดเขาให้เรามาก็แปลว่าเกมกำลังใกล้จะปิดละโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใส่โปรไฟล์เฮ้ยเอาจัด นี่ก็สวยนะแต่ผมโทษทียังไงผมก็ไม่ได้ใส่อยู่ละ เดี๋ยวเปลี่ยนโปรไฟล์หน่อยแล้วกัน ผมว่าไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเข้าแล้วโอเคมา4578นะครับผมมา แคปไว้แล้วเดี๋ยวไปบวกลบคูณหารกัน ไป เดี๋ยวเราไปโดนตู้นี้กันเลยดีกว่านะครับผมไปก็ขอได้เลย7เพชรนะขอไม่เหมาสักรอบนึงก็จะดีมากนะถ้าเป็นไปได้สาธุเถอะ ก็9ช่วงนี้ดวงไม่ดีอยากดวงดีบ้างนะไป7เพชร รอบที่หนึ่ง รอบที่หนึ่งรถตุ๊กตุ๊กออกรถตุ๊กตุ๊กออกว่ะ คุ้นๆนะเนี่ยเลทออกเหมือนใครสักคนหนึ่งเนี่ย16อย่างนั้นก็ โอ้โห อย่างนั้นก็ CS อ่ะอีกรอบหนึ่ง เปลี่ยนมาไม่เป็นไร82อย่างนั้น82อาจจะได้ไง ไม่เป็นไรไงเอาปืนไปก่อนไง เราเขาห้าไง เขาหวังดีไงเอาปืนไปใช้ก่อนไง ว้า จบพอเลิกโอเคครับผมหมดไปน้อยมาก โอเค อย่างน้อยกูก็ไม่เหมาเป็นไงไม่เหมา เหลืออีก2ที่สุดท้ายหรือประมาณ4 1 4 1 4กับอีก7777ก็คือประหยัดไป300กว่า400เลยด้วยซ้ำอ่ะโอ้โห เป็นว่าเราหมดเพชรไปประมาณนี้ขึ้นมาเลยครับผมขึ้นมาว่าหมดไปเท่าไหร่ ก็ตีเป็นน่าจะหมดไปประมาณ800กว่าเพชรอะไม่ถึง1,000เพชรอะหมดไปไม่ถึง1,000เพชรอะ อุ้ยก็คือแบบ โคตรสุดยอด เหลือเพชรแบบ3977นะครับผมคือไม่เหมาในประวัติการและมันก็เป็นไปตามที่ขอไว้ เราไม่เหมา โชคดีครับผมเราก็ไม่เหมาตามเคยนะครับผม กูไม่เหมาเว้ยนะครับอย่างน้อยก็ถูกๆกันบ้างไงมันคือมันควรจะกินคืนนะเกมคืนกันไรให้ละ โดนไปเยอะไงมันโดนไปเยอะ โดนไปเยอะ มันโดนไปเยอะมากเลยนะ รอบที่แล้วทำไว้เจ็บมากรอบนี้นี่กลับมาไม่เหมา เป็นไงก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ทุกคนดูนะครับผมเพราะว่าเผื่อใครอยากดูไงก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับเลยดีกว่าไป มา เป็นไงนี่เป็นไงใส่มาละโอ้ยเป็นไง ไม่งั้นโอ้ยแต่มันถือว่าแบบใหญ่กว่าสกายวิงทั่วไปมากเลยนะครับผม เนี่ยมันก็จะดึบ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 อยู่อย่างเงี้ยมึงถ้ามีเพื่อนมาด้วยนะครับเขาก็จะนั่งอยู่ข้างหลังนะนี่ผมกดคนเดียวมานะถ้ากดโซโล่เพื่อนก็จะแยกออกไปจากที่นั่งนะแต่ก็ยังอยู่สี่ที่นั่งเหมือนเดิมนะแต่แค่ไม่มีเพื่อนนั่งอยู่ ก็จะเป็นแบบเนี้ยถ้าเพื่อนกดแยกไปทุกคนก็จะเหลือเท่านี้นะผมตามไปจำนวนก็เดี๋ยวโดดลงให้ดูเป็นไง มีเสียงด้วยนะเดี๋ยวให้เปิดให้ชัดชัด เสียงคุ้นๆนั่นเราอะ นี่ โคตรเท่ มึงลงก็มีเสียงคำราม ดีเดียว มันก็จะใหญ่มากเลยนะเพราะมันนั่งสี่คน โอ้เป็นไงแล้วผมจะรีวิวเล่นให้สักคนหนึ่งแล้วกัน เอาแบบสักคนหนึ่งจะได้เล่นไหมเนี่ยไอเชี่ยมันมาแล้ว เดี๋ยวเล่นให้ดูสักคนหนึ่งแล้วกัน ถ้าตายคือตายแล้วอุ้ยมันได้ปืนแล้ว รีบเล่น สกามาสกามาจังหวะนี้หยิบมาแล้วหยิบสกามา โดน มันไม่ยิงก็โดนดิครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับผมก็จะเล่นแบบ มีตัวอีกไหมผมรู้สึกว่ามีตัวลงอีกมีตัวลงอีกเดี๋ยวยิงให้ดูสักสองตัวเดี๋ยวไปละ เพราะว่ารีวิวมันรีวิวให้นะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ไหนอยู่ไหนบอกมาบอกมา ไปตัวหนึ่ง อยู่นี่แหละมันไม่ไกลอย่างนี้หรอกแถวๆนี้แหละ เร็ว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 ผมล่าเลยแล้วกัน อู้เจอแล้วเจอแล้ว ไงสไนเหรอจะสู้จะสไนเหรอจะสู้สกาสไนมีหรือจะสู้สกา รู้จักเปล่า เบนสายชาร์จอ่ะ วันนี้ดีกว่าวะ ไปไหนแล้วไป นี่เปิดไอ้กุ้ยเปิดเขาดูไว้ก่อน อยู่ข้างบนชัวร์กระโดดยิงได้ปะ โดดยิงโดดยิงโดดยิง เจาะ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 อุ้ย โดดดิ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 ก็โดนดิโดดดิก็โดนดิโอ้ อุ้ยไม่ได้ตั้งใจนะยิงพลาด โอ้โห ก็สำหรับคลิปนี้นะผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็กดแชร์ด้วยโลกได้รู้ไปละสวัสดีครับบ๊ายบาย